สรุป ไหล เปลี่ยนยกชุด ยกชุดเลยนะครับยกชุดเหลือคันนี้รื้อท่อ เพราะมันเป็นปั๊มออโต้ใช่ไหมถ้ามันเต็มท่อเราปิดก๊อกมันก็จะตัดมันก็จะดับปั๊มก็จะดับนะครับเปลี่ยนยกชุดแล้ว ทั้งไส้ นะครับก็เรียกไส้เนาะตัวนี้เนาะ แล้วกันนี้ปัญหาตอนที่เราซื้อมานะครับปัญหานี่คืออะไรคือจะพยายามทำให้ดีแล้วครับมันจะมีตัวกันย้อนตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ มีกันย้อน ทำงานคล้ายๆกับหัวกะโหลกที่อยู่ข้างล่าง คือมันจะกันไปถึงไหนนะครับคือ <laughs> จะทำดีไปถึงไหนมันไอ้มันยากครับเพราะมันจะทำดีนี่แหละคือนี่ ข้างล่างนี่มีหัวกะโหลกแล้วกันน้ำย้อนนะครับแล้วตรงนี้ดันใส่น้ำกันย้อนมาอีก เราโยกนะครับโยกน้ำเต็มท่อนี้แล้วนะผมโยกเต็มท่อแล้วนะแต่ตรงนี้มันยังจะเหลือว่างๆอยู่ใช่ไหมน้ำ คราวนี้กรอกตรงนี้นะครับมันก็จะอยู่แค่ปั๊มเพราะมันมีตัวกันย้อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันมีตัวกันย้อนอยู่นี้มันก็อยู่แค่ปั๊มมันก็ไม่มาลงตรงนี้ ปัญหาก็คือมันยังสูบไม่ขึ้น ต้องแกะตัวนี้ออกมาอีก เอาตัวกันย้อนออก กันย้อนออกมันจะกันย้อนไปถึงไหนนะครับมันก็หัวใส่หัวกะโหลกมันก็กันย้อนแล้วนะ มันจะมาอยากกันย้อนตรงนี้ก็รู้ว่ามันจะปัญหาคือมันกรอกไม่ได้นะครับผมต้องถอดออกมาแล้วก็โยกนะครับโยกให้น้ำมันเต็มไส้ตัวเนี้ยเขาเรียกไส้นะท่อตัวเนี้ยนะแล้วคราวนี้ไอ้แนวตั้งนะมันเต็ม แนวนอนนี่มันไม่เต็ม มันกรอกมันก็กรอกไม่ได้เพราะมันติดตัวกันย้อน มันก็ไม่ไหล คราวนี้ต้องถอดตัวกันย้อนอีก ออกมาอีกนะครับมันถึงจะกรอกแล้วมันจะไหลเข้ามาเต็มท่อนี้ มันจะไปติดหัวกะโหลกมันย้อนไม่ได้อีกเนาะคือคราวนี้มันเต็มคือมันเต็มเลยนะครับคราวนี้ ไหลไหม ไหลแล้วดูนะ ดู ปีด นี่นะ ไหลเลยนะคราวนี้ผมเปิดใส่ห้องน้ำไว้ ผมเปิดใส่ห้องน้ำไว้ ก็จะเปิดไว้ดูก่อนวันนี้เปิดไว้ดูก่อน อันนี้เบรกเกอร์เปลี่ยนยกชุดเลยตัวนี้ก็ได้เปลี่ยน เบรกเกอร์ก็ได้เปลี่ยน คือเปลี่ยนยกชุดนะครับเนี่ยตัวเก่ามันใช้ไม่ได้ตอนแรกก็ใช้ได้อยู่ ซื้อปั๊มใหม่มาก็นึกว่าปั๊มเจ๊งนึกว่าปั๊มพัง ขายของ นี่ผมก็ว่าเนาะเพราะเปลี่ยนเบรกเกอร์ ใช้ได้เปลี่ยนเบรกเกอร์ นะครับถ้าใครซื้อออนไลน์ก็ช่างนะครับออนไลน์ก็ช่างนะครับแล้วมันประกอบเอง มันจะมีตัวกันย้อนนะครับตรงนี้นะครับ ตัดออกเลยไม่ใช่ตัดออกเลยมันจะเป็นน็อตขันออกเลยนะครับ เหลือไว้เฉพาะลูกยาง ไอ้ลิ้นกันย้อนไม่ต้องเอาเลยทิ้งไปเลยนะครับเพราะถ้ากันย้อนตรงนี้เราจะกรอกน้ำตรงนี้มันจะไม่ไหลมาทางนี้นะ โยกเต็มแล้วก็ช่างนะมันจะเหลือว่างบริเวณเนี้ยตรงแนวนอนเนี่ย แชร์ประสบการณ์ ได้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 ดูวันแรกมันจะเป็นยังไง ดูวันแรกตอนนี้เปิดเข้าห้องน้ำอยู่ ก็ถ้าเปิดเต็มโอ่ง ใหญ่นะมันไม่มีปัญหานะครับว่าเปิดจากโอ่งใหญ่เข้าห้องน้ำได้อยู่ ได้อยู่ แล้วมันจะไม่ไหล ย้อนเข้าปั๊มนะเพราะว่ามีหัวกะโหลกมันจะย้อนไปไหนอีกนะมันย้อนไม่ได้แล้วนะครับมันย้อนไม่ได้แล้วเอา ซื้อออนไลน์ นะครับซื้อออนไลน์มันก็ราคาพอๆกันแต่ต้องรอ3 วัน อันนี้ผมวิ่งไปซื้อที่บรบือ ตรงข้ามธกสบรบือนะ เยื้องๆโรงเรียนบรบือวิทยาคารนะครับเยื้องๆนี่นะครับราคาโอ้ พ่อค้าแม่ค้าใจดีจัง <laughs> ใจดีจัง ผมไปวันอาทิตย์แกก็ยังเปิดร้านอยู่นะครับน่าจะเป็นคู่ตายายแล้วนะคงเหมือนผมแหละคู่ตายายแต่อยู่คนละซีกโลก ครับครับ ใครมีปัญหาก็ดูนะครับดูตัวนี้